แต่ก่อนหลังใบเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ขาวโพลงเลยครับเพลี้ยไก่แจ้จักจั่นใบหงิกใบงอวู
ลงหมดเลยเมื่อก่อนเนี่ยนะ
หมดเลยหมดสวนเลย เนี่ย เห็นไหมสองเดือนที่ผ่านมานะผมมานั่งอยู่แผงโซล่าเซลล์ผมนี่ผมมารดน้ำมองไปนู่นแต่ทะลุหมดเลย
ครับ อืม
ทะลุเพราะอะไรเพราะทุเรียนผมมันเป็นเพลี้ยไฟไรแดงใบมันไม่มีมือผมเนี่ยผมจะเด็ดแต่ก็ดูนี่เอานี่ นี่เห็นไหมเนี่ยผมเด็ดจะดูก็ได้เห็นไหมตายไหมเนี่ยตายไหมเนี่ย
อืม แห้งเลย แห้งตาย
ตายแห้งตายผมไม่ได้แมกม่าตัวนี้มาช่วยชีวิตกันตายทั้งคนทั้งทุเรียน
แล้วเมื่อก่อนเอายาฆ่าแมลงตามท้องตลาดมาฉีด
ไม่อยู่ไม่อยู่ครับไม่อยู่ผมใช้จังเลยผมใช้ห้าสิบซีซีแต่ผมใส่ถังนึงอ่ะร้อยห้าสิบซีซียังไม่อยู่เลยถ้าผมไม่ใช่นี่ผมไม่กล้าพูดเนี่ยผมมาเจอแมกม่าปุ๋ยน้ำลาวานี่แหละนี่ผมฉีดเนี่ยมันยังฟื้นชีวิตเหมือนก็ฟื้นชีวิตผมเลยนะนี่นะแต่มันยังหยุดไม่อยู่นะครับนี่ดูมันกำลังแตกนี่เห็นไหมกำลังแตกออกมาเห็นไหมนี่นี่นี่ยอดใหม่ออกไปสวยเลยนี่นี่ดูนี่นี่นี่ดูนี่
มาด้วย ครับ ทุกกิ่งเลยนะฮะ
โคกิ่งผมจับตรงนี้
ผมพยายามหาแมลงเยี่ยม
ไม่มีนี่ภูมิใจมากเลยแมกม่าแมกม่าลาวาเยี่ยมยอด